บอกกับยาบอกว่าแสบโคตรแม่มันกระดอกกระเดียแท้
เอากูไม่ได้สอนมึงปานนันเด้ออีหากันกูหักมึงกูจะทำมึงไปแห้งละตัว
เยอะเยอะหรือเบื้องหน้าเพิ่นใครเพิ่นเปียเป็นมะเร็งมึงสั่งบ่ต่อยนะมึงสั่งบ่ต่อย
เป็นมะเร็งเดือนอย่างกูจะตายแต่มึงเป็นเบาหวานมึงยังบัดตาย
เสียใจเด้อซุมนี้หมอเศร้ากูกินยาเด้อ
ว้าจะได้มาดีแต่บอกพี่น้องทั้งงดสีหน้าเนี่ย
ซุมนี้กูสีดเอา
ตายไปก็
บอกกับยาบอกว่าแสบพักบอกว่าแสบเนี่ยมึงจากนอนผมได้หาหันขามาทับตะวันออกแมันบ่
เอามาเงี้ยเขาจะมาเก่งกับดอกกันนี้จะมาสีหนากูเด้อ
เอาไปที่โซ่กูเรียกคนเดียวกันคนคือกันสมากันแก
เออ
กูจะมาโตสันกูยังมันเรายังขาจะมาท่าด่าคุยเด้อ
เอาเลยไหมไง
ไอ้ลูกไอ้ซุยซุยกูจะซุยแบบได้ผม
ตีมาเลย
กูเป็นลมพีตีนจะมาเป็นเหมือนมึงลมเด้
เอาเลย
อีห่านี่มันยังผีกับคนบ่มีหามไม่ต้องถูกหลังไส้นะบ่ไหนอ่ะ
เอาว่าเป็นก้าวขับแทบว่าเป็นเมียจะมาสอนหนีไปหอนคนฟังแต่ละเงี้ยผมไปแจ้ง
หอนแมวถือว่าเป็นหมา
หมาพอมึงตีความเป็นเป็ด
อันสู้กลับกันซะนี่
สติ
ไม่ไง บ้านข่อยบ่โดดปานนี้เขาขากันแล้วดิ
เป็นละฮะ
เจ้ากล้าตีกับเราบ่ไม่ไง
ฮะ
เจ้ากล้าตีกับเราบ่
ปาดตัวลูกไผ่มันมันแม่กูตัวมันลูกไผ่จริงๆตัว
มาเลยหาไว้จะเก่งไปนั่น
เจ้ากล้าตีกับไม่ไงข่อยบ่พอลุง
ว้ายแม่ที่พูดยิง